โอเคครับผมวันนี้ก็อยู่กับ Cx ห้า นะครับ ตัวท็อปรถพี่อิด ก็มาทำระบบ Mrcc Stop and Go นะครับ ระบบนี้คืออะไรถามกันมาเยอะ ระบบนี้ก็คือระบบ Cruise Control ที่ความเร็วต่ำ โดยปกติแล้วรถเราเนี่ย Cruise Control เนี่ยจะทำความเร็วที่ สามสิบ ขึ้นไปนะครับ ถึงจะใช้งานได้ แต่ตัวเนี้ยมันจะสามารถใช้งานต่ำกว่า สามสิบ ได้นะครับ สูงสุดเนี่ยก็คืออยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ตามของเดิมของเดิมเนี่ยคือ สามสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้า แต่ตัวเนี้ยพอเราทำเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นใช้ได้ตั้งแต่ ศูนย์ถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้า นะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราลองดูกันว่าการใช้งานเนี่ยจะเป็นยังไง ตอนนี้ก็รอรถติดๆนิดนึง ตอนนี้ก็สังเกตก็คือพี่อิดก็ไม่ได้เหยียบอะไรนะครับ รถก็วิ่งไปตามคันข้างหน้า ถ้าเราโชคดีเราก็จะได้เห็นเวลาที่รถมันต่ำกว่า สามสิบ นะครับ แต่ตอนนี้รู้สึกว่ารถจะโล่งนิดนึง เดี๋ยวออกทางขวาก็ได้ครับ มีรถมาใช่ไหมครับ เดี๋ยวต้องรอไปยูเทิร์นหน้านะครับ โอเค ตอนนี้เราก็ตามรถคันข้างหน้าไป ระบบนี้เวลาเราใช้งานเนี่ย เราสามารถเหยียบคันเร่งได้นะครับ ก็คือสมมุติว่าเราตั้งไว้ แล้วมันรู้สึกว่ามันออกตัวช้า เราก็เหยียบคันเร่งช่วยไป มันไม่ได้ยกเลิกระบบ แต่พอมันไปเจอรถข้างหน้า มันก็จะปรับระยะให้เองนะครับ ตัวนี้ระบบมันมีมาอยู่แล้วในรถนะครับ เราไม่ได้ไปตัดต่อสายไฟ ไม่ได้ไปดัดแปลงอะไร เราแค่ไป activate ระบบที่มันปิดเอาไว้เท่านั้นเอง เดี๋ยว ยูเทิร์น นี้เราจะน่าจะได้ลองระบบนี้กันโอเค คันนี้เขา ยูเทิร์น เหมือนกันนะครับ อันนี้พี่อิดก็ไม่ได้ทำอะไรเนาะ อ่า ก็แต่แอบเสียวนิดนึงนะครับ อ่า แอบเสียวนิดนึง แต่ว่าเขาก็เบรกให้นะฮะ นี่ จะสังเกตว่าความเร็วเห็นไหมครับ ต่ำกว่าเป็นศูนย์แล้ว แต่ถ้าจอดติดต่อกันเนี่ยนานสี่วิ เขาจะขึ้นคำว่าโฮให้นะครับ อันนี้ขึ้นโฮแล้ว จากนั้นเวลาเราจะออกตัวครับ เราแค่แตะคันเร่งเบาๆ รถมันก็จะเลื่อนเคลื่อนที่ไปให้ อ่า นี่นะครับ แต่ตรงโค้งเนี่ยเราต้องระมัดระวังนิดนึง เพราะว่าพอเวลาโค้งเสร็จปุ๊บกล้องเนี่ย มันจะจับไม่เจอวัตถุข้างหน้าละ พอมันไม่เจอวัตถุข้างหน้าเนี่ย มันก็จะ เอ่อ เขาเรียกว่า มันจะคิดว่าถนนโล่ง อ่า มันก็จะเร่งให้เลยนะครับ โอเค ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ค่าใช้จ่ายก็อยู่ที่ สองพัน บาทเท่านั้นครับผม